สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแกะพัสดุกันเย่ นี่นะคะเป็นพัสดุกล่องประมาณนี้นะ พัสดุ ไม่บอกนะคะว่ามันเป็นอะไรโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาแกะกัน แป๊บนึงนะคะ ขอตั้งกล้อง ค่ะงั้นเดี๋ยวไปดูเลย อุปกรณ์นะคะก็ต้องมีกรรไกรอยู่แล้วก็ตอนนี้เพิ่งกลับมากับจากจากโรงเรียนนะคะ อันนี้เราตัดเลยนะตัดหรือฉีกโอเคฉีกดีกว่า มันฉีกได้นะคะ มันฉีกได้ฉีกได้อะไรอย่างนี้อ่ะ ฉีกไม่ได้ค่ะเราก็ตัดนะคะตัดเลย นี่ อ่ะ อ้าวเฮ้ยอะไรวะ ใช้มีดเลยนะจ๊ะ ใช้มีด อ่ะแล้วก็ฉีกตรงนี้ อึ๊บ ชึบ ทัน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 ขนมกระดาษนั่นเอง ชึบชึบชึบแบะ เยอะมากๆเลยเยอะมากๆเลย งั้นเดี๋ยวขอจับกล้องให้มันอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันมีรสอะไรบ้าง <laughs> เดี๋ยวขอจัดระเบียบแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า รสส้มหมดอีกแล้วไม่มีรสส้มเลยอ่ะ สั่งเยอะมากอ่ะ อันนี้รสสตรอเบอรี่ โอเคค่ะมาดูกัน มีรสเอ่อ ตั้งกล้องใหม่ดีกว่าถ้ากล้องมาสั่นอะไรยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่ค่ะมีรส แอปเปิ้ล หนึ่งสองมีทั้งหมดห้าห่อนะคะ ห้าห่อ แล้วก็รสผลไม้รวมสองห่อ รสสตรอเบอรี่สามห่อ แล้วก็รสองุ่นอีกสองห่อ ว้าวผิดทาง มาดูกันอีกทีนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะสั่งทั้งหมดมีทั้งหมดสิบสองห่อนะคะ มีสิบสองห่อนะคะพูดตาย ตกค่ะ นี่ ไม่ได้สั่งมาขายไม่ได้สั่งมาอะไรนะคะสั่งมากินเอง สั่งมาเยอะๆมากๆเลย เมื่อกี้มันตกนะ โอเคค่ะก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายถ้าคลิปไม่ดีไงก็ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะ